ทุกคนครับ ตอนนี้เดินไปเดินมามาเจอต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ผมสยองขวัญเลยนะครับพี่ๆครับ ด้านล่างดิ นี่ตกลงไปยังไงก็ตายนะครับผม ผมจะลงไปทางนี้นะพี่นะ แล้วก็จะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปก่อน ผมว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเมืองลับแลแน่นอนที่เมืองที่ผมตามหาอยู่นะ แล้วก็เหมือนยังจะมีบ้านคนอะไรอีกนะ ทุกคนครับ ตอนนี้เดินไปเดินมามาเจอต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ผมสยองขวัญเลยนะครับพี่ๆครับ ด้านตรงนั้นเหมือนจะมี มันตกมันด้วยนะครับผมทุกคน เห็นไหม ด้านนั้นเหมือนจะมีตกมันด้วย แล้วก็ตรงนี้มีโอ่งด้วย ผมว่ารีบเดินออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะพี่นะ มันสยองยังไงบอกไม่ถูกนะครับพี่พี่ เดี๋ยวไปหาที่พักกันดีกว่า ตอนนี้ผมมาโผล่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับ นะเหมือนว่าด้านหลังผมมันจะมีเหมือนอุโมงค์อะไรสักอย่างนะ แต่ตอนนี้ยุงเยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ที่พักเลยนะครับทุกคนครับ ยังไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนเลยนะตอนนี้ แต่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปสำรวจดูข้างในก่อน บางทีถ้าผมหลุดจากอุโมงค์นี้ไปเนี่ย อาจจะเข้าไปถึงเมืองลับแลเลยก็ได้นะพี่นะ ผมว่าผมมาใกล้ถึงเต็มที่แล้วแหละ ผมเคยดูในตำนานนะพี่นะ มันจะต้อง มุดถ้ำลอดถ้ำเข้าไปอ่ะถึงอีกฟากหนึ่งอ่ะเป็นเมืองลับแล นะเราต้องมุดถ้ำเข้าไปก่อน เราถึงจะไปโผล่ ในเมืองลับแลได้นะครับ ทุกคน นี่อาจจะเป็นอุโมงค์ทาง เชื่อมเมืองลับแลนะครับ น้ำมันโคตรเยอะเลยว่ะพี่ มีเสียงคมคามคมคามอยู่ด้านในด้วย เดี๋ยวผมเปิดแฟลชโทรศัพท์ให้แสงสว่างกว่านี้หน่อยดีกว่า มันจะลึกแค่ไหนอะเนี่ย กลัวมันจะลึกเกินไปอะดิ น่ากลัวว่ะ ผมไม่กล้าไปอะดิพี่กลัวไอ้เหลือมมันงับเอาอะดิ พี่พี่ดูสถานที่นะพี่นะ บางทีอาจจะเป็นชาวเมืองลับแลเขาขุดเขาทำเอาไว้นะครับผมตรงนี้ ผมไปหาทางเข้าอีก เดี๋ยวจะเดินดูดูรอบๆเขานี้ก่อนว่ามีทางเข้าอีกหรือเปล่านอกจากทางตรงนี้นะครับ นะ พี่ดูดิถ้าผมเดินเสี่ยงไปไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหนข้างในมีไอ้เข้ไอ้เหลือม นะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเหมือนจะมาเจอกับ ลักษณะถ้ำขนาดใหญ่อีกถ้ำหนึ่งนะ โอ้ ทุกคนดูเอานะครับผม มันจะต้องมีทางเชื่อมไปยังเมืองลับแลแน่ๆเลยพี่ โอ้โห พี่ดูหินดิ เทือกเขาแห่งนี้มันเป็นหินทั้งภูเขาเลยนะครับทุกคน หินทั้งภูเขาเลย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีทางเข้า ไปเข้าไปดูกัน อุ๊บ โอ้โห ทุกคนครับ อะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดไฟฉายนะ เปิดแฟลชหน่อย โอ้ ทุกคน ดูด้านล่างดิ นี่ตกลงไปยังไงก็ตายนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะพี่นะว่าด้านข้างล่างเนี่ยใต้หินเนี่ย มันจะกว้างแล้วมันจะเป็นที่โล่งขนาดนี้นะ บางที่เนี่ยมันไม่มีที่โล่งแบบนี้หรอกหินเนี่ยมันทึบทึบทึบติดกันหมดอะ ทุกคนดู จะหาทางลงไปยังไงดีตอนนี้ นะปัญหาคือผมจะลงไปยังไงดี ทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะก่อไฟ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะพี่นะว่าผมจะไปทางไหนต่อนะ เพราะว่าถ้ำแห่งนี้ยังไงก็เป็นทางเชื่อมไปสู่เมืองลับแลแน่พี่นะแสดงว่าผมมาถึงครึ่งทางแล้วเลยครึ่งทางแล้ว เหมือนผมมาถึงเอ่อหน้าทางเข้าเมืองลับแลแล้วเดี๋ยวแค่ต้องหาวิธีเข้าไปให้เจอนะครับผม ยุงเยอะมากเลยตอนนี้ ผมจะโยนก้อนหินก้อนนี้ลงไปนะทุกคนก็ฟังเสียงเอานะว่ามันลึกหรือไม่ลึก ลึกมากนะครับผม ทุกคนครับตอนนี้ผมได้ เอ่อเดี๋ยวจะเติมพลังหน่อยนะเดี๋ยวจะกินต้ม ฟักทองนะพี่นะทำเป็นซุปนะครับผม นะข้าวคงหุงไม่ทันแล้วแหละ ผมจะต้องรีบหาวิธีเข้าไปนะคืนนี้ ผมจะต้องเข้าไปนอนในเมืองลับแลให้ได้ เดี๋ยว เอาลูกแก้วออกมาดูก่อน นะผมถือไม่ไหวจริงๆนะพี่นะเพราะมันไม่สะดวกนะผมเลยต้องวางไว้ในกระเป๋านะ ทุกคน ทำไมลูกแก้วมันใหญ่ขึ้นมาวะ หนักขึ้นนะทุกคน ดวงแก้วมันใหญ่ขึ้นนะครับผม พี่ดูดิ จากที่ลูกเล็กตอนนี้ลูกใหญ่แล้ว ผมจะให้ลูกแก้วนั่นแหละนำทางผมนะครับ ผมจะวางท่านไว้ตรง ตรงที่มืดดีกว่า เพราะที่ตรงนี้อาจจะเป็นที่ของท่านนะ โอเคนะทุกคนนะผมวางไว้ตรงนี้นะ เผื่อท่านจะนำทงนำทางอะไรให้ผมได้มั่งนะ โอเค บรรยากาศมันแปลกมากพี่ ผมไม่รู้สึกง่วงด้วยนะ แล้วมันก็ไม่มีกลางคืนมีแต่กลางวันฟ้าเหมือนจะมืดจะมืดไม่มืดเลย แปลกดีเหมือนกัน อ๋อยัง มันยังแข็งอยู่เลยพี่น่าจะต้องใช้เวลาต้มนานหน่อยนะ ตอนนี้ก็หิวจนตาจะลายแล้วนะครับ ทุกคนก็ดูเอานะ นี่คือถ้าจะขึ้นตรงนี้ต้องปีนขึ้น อื้อหือ ครึ่งวันจะปีนไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้พี่ ก็คือสูงมากๆเลยตรงนี้ นะ สูงมาก อยากให้ลูกแก้วนำทางผมไปด้วยเด้อ สว่างมากครับทุกคน ลูกแก้วใสมากนะ ทุกคนครับ เฮ้ยตอนนี้ลูกแก้วเรืองแสงขึ้นมา เสียงอะไรวะ ทุกคน ตอนนี้ลูกแก้วเรืองแสงขึ้นมานะครับผม ทุกคนครับตอนนี้อยู่ๆลูกแก้วเรืองแสงขึ้นมานะครับ เมื่อกี้มันไม่ได้เรืองแสงนะครับผมตั้งไว้แบบนี้สักพักหนึ่งลูกแก้วเรืองแสงขึ้นมานะครับผม ทุกคนดูดิ อัศจรรย์มากๆเลยนะครับ แล้วแสงที่ลูกแก้วสะท้อนพี่ๆดูนะ แสงมันออกสีฟ้าๆด้วยนะครับผม มันไม่ใช่แสงสะท้อนสีขาวเป็นแสงสะท้อนสีฟ้าๆหรือว่าผมจะมาถูกทางแล้วนะครับ ลูกแก้วมันสะท้อนแสงขึ้นมาเอง อัศจรรย์มากเลยอะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบ เติมพลังแล้วก็เดี๋ยวเราจะรีบหาทางไปกันดีกว่า อ๋อ โอเค พีคมากเลยนะตอนนี้ ลูกแก้วเรืองแสงขึ้นมาเอง ตอนนี้ได้ยินเหมือนเสียงคนเดิน ไม่รู้ว่าเดินจากตรงไหน แต่รอบๆเนี่ยแหละ อาจจะไม่ได้เดินใกล้ผมมาก มีเสียงคนคุยกันด้วย ผู้ชายคุยกัน ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะพี่นะ ผมก็กลัวเกี่ยวกับอันตรายด้วยนะครับ เพราะว่าเราเข้าป่ามาลึกมากๆ เรามาคนเดียวด้วย เกิดอะไรขึ้นนะทำไงอะพี่ แล้วป่าแห่งนี้ก็พิศวงมากๆนะครับผม ไม่ยอมมืดเช้าอย่างเดียว ผมเองก็ไม่ง่วงเหมือนกัน งงเหมือนกันพี่ ได้ยินไหม มีเสียงเด็กด้วย เสียงเมื่อกี้เสียงอึ้งได้ยินอึ้ง เสียงเหมือนเสียงเด็กเลย ขนเริ่มลุกแล้วตอนนี้ ลูกแก้วก็ยังสว่างอยู่นะ มันสว่างกว่าเดิมนะทุกคน ลูกแก้วดูดิ แปลกๆนะพี่นะ ได้แล้ว รอให้หายร้อนก่อน รอให้หายร้อนก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเติมพลัง ก่อนเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อ ไปครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปหยิบลูกแก้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อนะ ผมว่าตอนนี้ไม่ว่าผมจะไปทางไหนก็เขาก็น่าจะนำทางให้ผมไปเลยพี่ นะ จะหยิบลูกแก้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันละ ไป โอเคนะครับทุกคน ผมจัดการเกี่ยวกับขยะหมดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ หาทางไปกันต่อ จะต้องหาทางเข้าให้ได้เลย ไปพร้อมลุย ผมจะลงไปทางนี้นะพี่นะ แล้วก็จะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ คงจะแต่ว่าคงจะไม่ได้ถ่ายพี่พี่พี่ดูกันนะ เพราะว่าผมจะต้องตั้งกล้องแล้วก็กลับมาหยิบกล้องคงไม่ไหว จะใส่กล้องไว้ในโทรศัพท์ใส่กล้องไว้ในกระเป๋า แล้วก็จะรีบลงไปตัวเปล่าเลยนะ เพราะถ้าผมจะถ่ายเนี่ย ผมจะต้องวางกล้องไว้ข้างบนตรงนี้ ผมเดินลงไปแล้วผมต้องขึ้นมาเอากล้องอีก นะพี่ๆก็ดูเส้นทางที่ผมจะต้องลงไปนะครับผม นะ มันจะไปโผล่ที่ไหนไม่รู้เลยพี่ ก็เดี๋ยวมาลุ้นดูกัน นะ เดี๋ยวเก็บกล้องก่อน เดี๋ยวเปิดให้พี่ๆดูกันอีกทีหนึ่งข้างล่างนู้น ไป ทุกคน ตอนนี้ผมลงมาถึงด้านล่างแล้วนะ ขอบอกเลยว่ามืดมากเลยด้านล่างนี่ มืดมาก อันตรายมากเลยนะ เราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ย อาจจะมีเสือ มีสัตว์ขนาดใหญ่อาศัยอยู่ นี่เป็นความเสี่ยงของผมนะ เหมือนผมเข้าไปหาความตายอะเบ้ นะพี่ๆหลายคนบอกว่าสอนใจไม่ถึงใจไม่ได้ นะ ถ้า ใจผมไม่ได้อะผมไม่บุกเดี่ยว เข้าถ้ำมืดๆแบบนี้นะ โอ้มันลึกด้วยนะ ประเด็นคือลึกด้วย ประเด็นคือโคตรลึกเลยพี่อ้อย ลึกจัดเลยตอนนี้ ลึกมาก เงียบสนิทเลยนะ ไม่รู้ว่าจะต้องเดินเข้าไปอีกไกลหรือเปล่า แล้วถ้าผมเดินเข้าไปจนสุดจุดหมายที่รอผมอยู่ ข้างหน้าถ้ำคืออะไร ไป เพื่อพี่ๆทุกๆท่านนะ ทุกคน ตอนนี้ผมเจอมันจะเป็นทางออกแล้ว โอ้ยโล่งอก เนี่ยมืดๆอย่างเงี้ยพี่งูมันนอนขดนั่งขดอยู่ระวังให้ดี โอ้โห ทุกคนครับ ดูหินก่อน ลักษณะหินก้อนนี้ออกสีม่วงๆนะ โอ้ my god ทุกคน สวยมากดูตรงนี้ดิ โอ้ย ไป ตอนนี้ ผมจะเลือกทำเวลาแล้วนะพี่นะ ถ้าเจออะไรน่าสนใจระหว่างทาง ผมจะถ่ายให้พี่ๆดูนะ ผมจะเร่งเดินไป เดินไปจนกว่าจะสุดนะ เดี๋ยวมาดูว่าทางออกมันอยู่ที่ไหนกัน นะ พร้อมเลยกันนะครับทุกคนครับ นะ ผมพาพี่ๆมาถึงตรงนี้กันแล้ว ก็ถือว่าไกลโขมากๆแล้วนะครับผม นะ ยังไงฝากขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Gx Too ด้วย พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามให้ผมด้วยนะพี่นะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างความทุ่มเททุกอย่างผมใส่มันไปหมดแล้ว พี่ๆก็น่าจะได้เห็นกันนะ โอเคนะครับผม มีเสียงอะไรวิ่งตามหลังวะ ทุกคน ทุกคน ตอนนี้ มีเสียงตัวอะไรวิ่งตามหลังผม ใกล้จะถึงทางออกแล้ว ไปก่อน ในที่สุดก็ได้เจอต้นไม้สักทีนะ ผมเดินอยู่ในถ้ำเป็นชั่วโมงกว่าๆนะพี่นะ โอ้ย ระแวงมากเลย ตอนนี้ผมออกมาจาก ถ้ำได้แล้วนะครับทุกคน นะเหลือตอนนี้ ผมจะต้องหาหมู่บ้านคน เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนเดิน ตอนนี้ผมจะต้องหาหมู่บ้านคนนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยภูเขานะ ด้านหน้าผมตรงนี้มีลูกไทรอยู่พี่ ลูกไทรที่นกมันชอบมากินกัน ไปเดี๋ยวผมจะรีบเดินหาหมู่บ้านคนดีกว่า ผมว่าผมเข้าสู่เขตของเมืองลับแลแล้วนะครับผม มีใครรู้จักเห็ดชนิดนี้มั้งครับทุกคน เหมือนเป็นเห็ดยาชนิดหนึ่งนะทุกคนนะ เห็ดหลินจือปะ เห็ดที่เขาเอาไว้ทำเป็นเป็นยาดองอะ ในเมืองไทยผมไม่ค่อยเจอนะแต่ว่ามาเจอในเมืองลับแลพี่ นะพี่ๆท่านไหนรู้ว่าเห็ดอะไรคอมเมนต์บอกพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องด้วยนะครับผม นะว่ามันเห็ดอะไรสรรพคุณเอาไว้ใช้กับอะไรนะครับ ป่าแห่งนี้ผมงงมันมากเลยพี่มันไม่มืดสักทีหนึ่งอะนะมันสว่างอยู่ตลอดเลย มันมีป่าบางป่าที่มันจะเริ่มมืดมันมืดเสร็จผมมาอีกที่หนึ่งที่โล่งๆมันก็สว่างเหมือนกลางวันเลยอะพี่ นะ พี่เชื่อไหมผมเจอสถานที่สถานที่หนึ่งมันคล้ายๆกับสิ่งก่อสร้างมันมีอยู่ที่เดียวกลางป่าที่ผมเห็นตอนนี้ มันเหมือนวัดศาสนสถานอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ๆดูกันอยู่ด้านนู้น นู้นเลยครับทุกคนครับ เห็นสถานที่ไหม สถานที่ตรงนี้มึงมันเหมือนมันคล้ายๆสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งพี่มันอยู่บนยอดเขากลางเขาโดดๆเลย แล้วก็เหมือนยังจะมีบ้านคนอะไรอีกนะ ที่ไม่คุ้นนะครับทุกคนครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเมืองลับแลแน่นอนที่เมืองที่ผมตามหาอยู่นะ โถยของพวกนี้ไม่ใช่แบบเจอกันปุ๊บปั๊บเลยนะพี่นะเมืองลับแลเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าลับแล นะ ลับแลก็คือลับแลก็ จริงๆอ่ะคำว่าเมืองลับแลอ่ะเขา เขาสะกดว่าเมืองลับเลย นะแต่ทีนี้พูดไปพูดมามันเพี้ยนมันเลยกลายเป็นลับแล นะลับเลยก็คือหาไม่เจอมันลับเลย นะแต่พูดไปเขาพูดไปพูดมากลายเป็นลับแลนะพี่นะมันก็เป็นเมืองที่คนเข้าไม่ได้คนหาไม่เจอ นะพี่ๆถึงเห็นว่าผมถึงกว่าจะมาถึงเนี่ยมันยากนะ แต่วันนี้ผมคิดว่าผมเข้ามาใกล้มากๆแล้วแหละ เพราะว่าเห็นสถานที่ตรงนั้นนั่นคือจุดหมายที่ผมจะเดินทางต่อไปนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ ผมจะออกเดินทางไปถึงจุดตรงนี้นะครับผม เราจะไปถึงจุดตรงนี้กัน นะมันอาจจะเป็นนครวัดที่ ตั้งอยู่ในใจกลางเขาสูงก็ได้นะครับทุกคน ไปเดินทางกัน ทุกคนครับตอนนี้ผมเดินลงมาตามเสียงน้ำเรื่อยๆนะ พี่ๆได้ยินเสียงน้ำไหม ผมมาเจอกับ ลำธารขนาดใหญ่นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูกันนะ อืม นี่เลยครับทุกคนครับ นี่เป็นลำธารที่อยู่ในป่าขนาดใหญ่นะพี่นะ แล้วน้ำเนี่ยน้ำออกจะเขียวๆใสๆด้วยนะครับทุกคนครับ นะผมว่าผมควรจะลงไปล้างเนื้อล้างตัวข้างล่างหน่อยดีกว่า เพราะว่าเหนียวตัวมากเลยนะพี่นะลุยถ้ำลุยอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ น้ำลึกมากครับทุกคนตอนนี้ โอ้ย ตรงนี้มีหินให้เหยียบอยู่ อ่า เฮ้ย โอ้ย โอ้ทุกคนก็ดูเอานะครับผมน้ำลึกมากๆเลยนะพี่นะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมมาผุด อยู่สถานที่ไหนนะแต่ว่ามาเจอ น้ำตรงนี้เนี่ยน่าเล่นมากครับทุกคน นะพี่ๆดูน้ำนะครับผม โอ้โห ดูดิ นี่ผมผุดเข้ามาในโลกไหนก็ไม่รู้นะพี่นะเมืองลับแลที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม แต่สถานที่ตรงนี้เป็นป่าดิบแล้วก็น้ำเยอะมากๆเลยนะครับ ป่าดิบไปพี่ดูต้นไม้นะ ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่เลยตรงนี้ ก็โอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมล้างเนื้อล้างตัวเสร็จ ผมจะ เร่งออกเดินทางตามหาบ้านคนแล้วนะ ผมคิดว่าผมใกล้จะถึงบ้านคนเต็มทีแล้วพี่เพราะว่าถ้ามีลำธารแบบนี้มันจะต้องมีบ้านคนอาศัยอยู่ นะพี่ๆคิดว่าในเมืองลับแลเนี่ยมันมีลำธารใหญ่ขนาดนี้เลยหรือเปล่า ผมว่ามันก็น่าจะมีนะ มันน่าจะมีแบบธรรมชาติสวยกว่าในบ้านเราเยอะ เนาะ ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อ